สวัสดีค่ะ ถึงช่วงทำขาแล้วนะคะ หลังจากปลุกปั้มกับท่อนตัวมา สองสาม วันนะคะ ผักเขาเซ็ตแห้งแล้วก็เอามาตั้งไว้ เพราะว่าเวลาเราทำขาเนี่ยเราต้องกะไม่ถูก ต้องใช้วิธีทำไปวัดไปเรื่อยๆนะคะ ทาบกันไป วัดระยะกันไป ก็เริ่มจากสองตัวนะคะ แล้วก็เสียบด้านหน้าไปเรื่อยๆก็เพิ่มนะคะ เพิ่ม เพิ่มซ้ายขวา จากสองเป็นสาม สี่ ห้า จนถึงหกค่ะ คือเวลาทำไปก็ต้องวัดไปอย่างนี้ละค่ะ เพราะว่าคือจินตนาการของเราก็คือขาเวลาเรายก เวลาเราเป็นขาเนี่ย ตรงส่วนข้างหน้าเขาจะแนบเรียบไปกับตัว แต่ส่วนข้างหลังเนี่ย เขาก็จะต้องมีส่วนแน่นๆ แล้วก็ความเป็นขาก็ต้องเนื้ออวบๆ อุ่มๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้วิธีทาบเอาจริงๆค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทาบแล้วเราจะไม่มีสเกลนะคะ ก็ดูจากรูปค่ะ แล้วก็วางเนี่ยค่ะ ทำแบบนี้เลย ทำหนึ่งข้าง เดี๋ยวพออีกข้างหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะกลับด้านกันนะคะ หมายถึงว่าขนาดจำนวนตัวซ้ายกับขวาก็จะสลับกัน สลับซ้ายขวากัน แล้วก็จะทำทีละคู่นะคะ ทำขาหลังหนึ่งคู่ก็สลับซ้ายขวากัน จำนวนตัวสับซ้ายขวากัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เสียบไปวัดไปแล้วก็ลด ลดระยะลงมาเรื่อยๆ คือถ้าเราทำตัวขากว้างมาก แล้วเราลดลงมาเรื่อยๆ แล้วเราค่อยๆลดทยอยเนี่ย ก็จะมีความยาวค่อนข้างมาก แต่ถ้าเราลดไล่ระดับเป็นทรงสามเหลี่ยมเลยเนี่ย เขาก็จะได้ขาที่สั้นมาก เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องเอามาวัดดูแต่ละระยะนะคะ แล้วก็ ถ้ายังความยาวไม่พอเรายังจะต้องคงรูปแบบลักษณะตัวเข้าไว้ แต่ถ้าเราจะลดเร็วๆก็รวบ อันนี้ก็ต้องเอาตัวนี้นุ่มๆมาวาง เพราะว่าเวลากดไปกระดาษเขาจะได้ไม่ช้ำนะคะ คือพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะงององอไปเรื่อยๆ ก็จะโค้งไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดัดกลับหลังบ้าง แต่อย่าดัดกับพื้นนะ ต้องดัดกับที่นุ่มๆ กระดาษก็จะไม่ยู่ ไม่บี้ และก็ไม่ช้ำค่ะ อันนี้รวบก็เสียบลดระดับไปตามปกตินะคะ ก็ทำไป ห้า สี่ สาม แล้วก็จะมาช่วงนี้ก็จะเป็น สาม สาม เพราะเราจะเก็บด้านหนึ่ง ไม่เก็บด้านหนึ่ง ก็คือเนี่ยเราจะเก็บรวบด้านหลัง นี่ค่ะ ได้หนึ่งขา อันนี้ก็จะเป็นต้นแบบของเราละ เดี๋ยวพอทำอีกขาหนึ่งเนี่ย เราจะต้องทำกลับข้าง คือกลับซ้ายเป็นขวา อย่างที่บอกว่า กลับซ้ายเป็นขวา หมายถึงว่าข้างซ้ายเป็นระยะหกแถว และหกชั้น เพิ่มหกชั้น แต่ว่าอีกข้างหนึ่งเพิ่มห้าชั้น อย่างนี้ค่ะ เราก็ต้องเอามาเทียบกันที่เลือกตัวต่อนี่ก็หมายถึงว่าเนื่องจากเขามีแดงข้างๆ ไม่อยากให้มีสีแดงก็จะเลือกเอาสีทองไว้ด้านนอก พอทำชิ้นที่สองนี่ก็จะง่ายขึ้นตรงที่ว่าเรามีแบบแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะทำกลับข้างกันเนี่ยค่ะ เราต้องวัดแบบนี้เลย ระยะให้เหมือนกัน ซึ่งจริงๆเวลาเอาไปประกอบอะมันก็มีผลมากนะคะ แต่ว่าถึงจะสั้นยาวกว่ากันนิดหน่อย แต่เราก็จะต้องดูให้เขาใกล้เคียงกันมากที่สุด เพราะไม่งั้นเวลาเราไปเพิ่มตัว หรือว่าเราเสียบห่างเสียบลึกผิดกันเนี่ย เวลาเอาไปตั้งแล้วมันสูงผิดกัน ลำบากเลย จากประสบการณ์เจอมาแล้ว เผลอทำความยาวไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ค่ะ ต้องกดให้แหงนนิดนึงเพราะเขางอมาก อันนี้จะเป็นขาหน้านะคะ ขาหน้าเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ก็คิดอยู่ว่าขาหน้าจะเป็นยังไง ก็เลยไปดูในรูป ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นรูปวาดกับรูปปั้น รูปวาดเนี่ยก็เขาก็วาดไปเรื่อยอะค่ะ เพราะว่ามันจะวาดยังไงก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เอามาเป็นแบบ ได้ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด แต่รูปปั้นเนี่ยก็จะมีความละเอียดน้อยกว่ารูปวาด ก็เอามาเป็นดูเป็นโครงสร้างได้ค่ะ ขาหน้านี่ก็อาม่าบอกว่าต้องยกหนึ่งขา การที่กิเลนยกขาแปลว่ากำลังแข็งแรง ต้องยกค่ะ จะยกจะเหยียบหรือจะยกลอยๆเฉยๆก็ได้ ยกเหยียบเนี่ยก็ว่ายากแล้ว ยกลอยเฉยๆนี่ จะต้องทำขาแบบไหนถึงจะเป็นยกลอยเฉยๆ ขาหน้านี่จะทำในแนวด้านหนึ่งตรงอีกด้านหนึ่งโค้ง แล้วก็มีแนวเป็นริ้วๆ จริงๆว่าจะใส่สีแดงแต่ว่าขาอื่นไม่ได้ใส่ไปแล้ว ขานี้ก็เลยต้องใส่สีทองล้วนไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นขาหน้า ซึ่งขาหน้าสองขาเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะขาหนึ่งตรงกับขาหนึ่งยก เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่ารูปแบบก็คงจะคล้ายๆกัน ก็ทำลักษณะหลักๆเดียวกันไปก่อนนะคะขาหน้าบนจะจะเสร็จประมาณนี้นะคะ